มีจิตฝังลงไปในสิ่งใดการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีพิกุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมคิดถึงสิ่งใดอยู่ย่อมดําริถึงสิ่งใดอยู่และย่อมมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณน,นั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้ว การเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีเมื่อการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปมีอยู่ชาติชรามรณะโศกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนต่อไปความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายถ้าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใด แต่เขายังมีจิตฝังลงไปในสิ่งใดอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมีเมื่อวิญญาณน,นั้นตั้งขึ้นเฉพาะเจริญงอกงามแล้วการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมมีเมื่อการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปมีอยู่ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนต่อไปความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้พิขุทั้งหลายก็ถ้าว่าบุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดด้วยย่อมไม่ดำริถึงสิ่งใดด้วยและย่อมไม่มีจิตฝังลงไปในสิ่งใดด้วยในการใดในการนั้นสิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่แห่งวิญญ,ญาณได้เลย เมื่ออารมณ์ไม่มีความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มีเมื่อวิญญาณน,นั้นไม่ตั้งขึ้นเฉพาะไม่เจริญงอกงามแล้วการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปย่อมไม่มีเมื่อการเกิดขึ้นแห่งพบใหม่ต่อไปไม่มีชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนตสอุปายาสะทั้งหลายต่อไปจึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมี ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล